อยู่บนรถไฟฟ้าสีเขียวค่ะเรามาลงที่สำเรามาลงที่สำารงแล,ละเดี๋ยวเราว่าจะไปเที่ยวสีเหลืองซะหน่อยค่ะวันนี้รอประตูรถเปิดนะลงมาแล้วค่ะ มาจาก BTS สีเขียวแล้วเดี๋ยวเราจะไปสีเหลืองนะคิดถึงไม่ได้ไปเที่ยวเป็นเดือนแล้วอะ่ะขบวนนี้ออกแล้วนะคะขึ้นฟ้าขึ้นฝน,นจังเลยค่ะวันนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสีเหลืองกันนะ นี่ค่ะพอลงจากสีเขียวเขาก็จะมีป้ายบอกเลยไปรถไฟฟ้ามานครสายสีเหลืองเราก็ไปค่ะลงจากสำโรงดูบรรยากาศที่สำโรงไปด้วยนะคะ ลงมาจากบันไดเลื่อนนะคะก็จะมีป้ายบอกเลยให้เรายูเทินป้ายเขาเก๋มกันนะคะให้เรายูเทิรป้ายออกทางที่3นิดเดียวค่ะเคยมาเดินอยู่ตอนที่สีเหลืองฟรีนะคะไปบ่อยๆเลยแหละเนี่ยตั้งแต่สีเหลืองไม่ฟรีนะคะ เดือนนึงผ่านมาแล้วเราคิดถึงมากเลยค่ะเราอยากไปเที่ยวไปนะไปไหนดีวันนี้สี่ข้อแล้วกันป้ายยังคงเป็นอันเดิมนะคะเดินม,มาถึงตรงนี้สกายวอล์กไปเรื่อยๆเลย ที่นี่ก็สมุดปาการนะคะข้างล่างกันเนี่ยมีรถสองแถวรอรับผู้โดยสารรถที่มุ่งหน้าไปเนี่คือมุ่งหน้าไปตามถนนเทพารักษ์นะคะโลง่ลงๆดีเป็นบางช่วงเวลาค่ะจะหนาแน่นหรือจะโลง่ง เช้าเช้าเย็นเย็นก็จะหนาแน่นหน่อยไม่พลาดค่ะป้ายไปที่ไหนต้องถึงป้ายแปลว่าถึงแล้วอัตราค่าโดยสารค่ะเรามาดูกันนิดนึงจะเป็นสองช่องนะคะบุคคลทั่วไปผู้สูงอายุ เราก็จะประมาณนี้ถ้าไปจากสำโรงก็จะไป45บาทที่สวนหลวงเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปที่ไหนดีฮะสวนหลวงแล้วกันสวนหลวง ทีหนึ่งนะคะสวนหลวง45บาทได้เลยใส่ธนบัตรค่ะ20 20บ ได้แล้วฮะบัตรพร้อมเงินทอนห้าบาทไม่ยากใช่ไหมคะการกดบรรยากาศในสถานีสําโรงนะคะรถไฟฟ้าสา,สายสีเหลืองไม่ได้มาเที่ยวสนานคิดถึงจังห้องจำไหนตัว๋วฮะถ้าเราไม่มากดบัตรเองเราไปซื้อที่เจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ ค่ะแต่ก่อนแล้วเราก็เก็บบัตรไว้นะคะไว้สอดคืนตอนที่เราออกปลายทางเดี๋ยววันนี้เราไปไปลายทางสวนหลวงค่ะขึ้นบันไดเลื่อนค่ะขึ้นด้วยความระมัดระวังนะคะขึ้นมาถึงชานชาลาแล้วค่ะ เราก็ต้องแวะดูวิวทุกทีเลยสายสีเขียวรถเข้าสถานีเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆน,นะคะตอนนี้อยู่ชั้นชลาสีเหลืองค่ะมองไปไกลๆนู่นก็ Big กซีอิมพีเรียลเวปกติเรามาบ่อยพอรถไฟฟ้าจากเคหะถึงแบลลิงยังฟรีอยู่ค่ะ ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเราว่าเราจะไปสวนหลวงเรากดบัตรมาและ45บาทขามูขมัวขมอมเลยนะคะวันนี้ฟ้าฝนสมุดปากานันรู้สึกปีนี้ฝนน้อยนะคะได้จากคลิมคือเข้าไปตกที่อื่นสีเขียวเข้าสถานีอีกขบวนหนึ่งแล้ว คอนโดสวยที่สถานีสำโรงสีเขียวออกจากสำโรงมุ่งเคหักค่ะตรงนั้นก็จะเป็นสกายวอล์กที่เราเดินผ่านมา ใกล้กันจังเลยสีเขียวกับสีเหลืองบรรยากาศบ,บนชานชาลาสีเหลืองค่ะขบวนรถเพิ่งออกไปเลยโล่งๆดีนะคะสำโลงนี่ค่ะ เมื่อกี้เราเดินมาจากสีเขียวเรามาถึงสำโรงแล้วการได้ท่องเที่ยวบ้างไปไกลไม่ได้ก็ไปใกล้ๆก็มีความสุขนะคะแม่กำลังถ่ายรูปให้ลูกน่ารักจังไปหาเราไปรอรถกันตอนนี้เราอยู่สำโรงนะคะเรามาจากสีเขียวนี่แหละเรามาจากตรงนี้นะคะและเดี๋ยวเราก็มานี่แล้ว สีเหลืองค่ะเดี๋ยวเราคงจะไปลงที่ตรงนี้เพราะว่ามีห้างนะคะพาราไดส์แล้วก็มีซีคอนเราก็ไปเที่ยวกันนิดนึงสีพวกนี้ก็คือจะลิง์กนะคะเราจะไปเชื่อมต่อกันได้ การเดินทางคือความสุขค่ะเล็กๆน้อยๆลาดเท้าไปเชื่อมรถไฟใต้ดินอีกสนาทีค่ะขบวนรถถึงจะมาถึงดูสิฮะมีรูปสวยๆให้เราดูด้วยน่ารักจังเลยความรักของพ่อแม่ที่มีต่อรูปนะคะอ,ออกไปหาอาหารและ แลเดี๋ยวก็เอามาให้ลูกโหลูกก็รอกินไปก่อนนะคะน่ารักจังเลยโอ้เขามีรูปส,สวยๆให้เราดูด้วยดูสินะคะพ่อหรือแม่ก็ไม่รู้บางทีก็ทั้งพ่อทั้งแม่ปกตินกก็จะเป็นคู่นกนะคะ mm hmm. เขาจะช่วยกันเอาลูกตกไปไหนวะที <laughs> นี่หีมะน่ารักจังเลยเอาใส่แล้วเราชมวิวนี่ mm hmm. เขาวิ่งไปหาแม่เขาป่ะฮะ อันนี้แอนิเมชันหป่าคะเนี่ยน่ารักจังเลยไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงแต่มันก็สะท้อนนะคะความรักของพ่อแม่อบอุ่นจังเลยอีก3นาทีนะคะขบวนรถจะเข้าค่ะก็พาเพื่อนๆชมอะไรที่มันหลากหลายนะคะเห็นภาพพวกนี้เราก็รู้สึกมีความสุขอย่าลืมรักคนที่รักเรานะคะชมบรรยากาศนะคะข้างล่างค่ะกำลังซ่อมแซมถนนด้วยธนุบำรุงกันไปนะ รถกำลังจะเข้าสาานีแล้วค่ะมาจากทิพวัรลางก็สับรอไว้ให้เรียบร้อยแล้วยังคงหน้าตาน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะน้องแก๊กงวยอยากไปขึ้นน้องนมเย็นจังเลยค่ะผีชมพูอ่ะ เรามาจากสีเขียวนะคะแล้วเราก็มาต่อสีเหลือง มีป้ายโฆษณาแล้วนะคะที่ขบวนรถตอนที่ทดลองวิ่งแล้วฟรีอยู่หนึ่งเดือนน่ะกระจกจะใสแจ๋วเลยค่ะตอนนี้มีป้ายโฆษณาเข้าแล้วเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นอะไรฮะซัมซุงมั้งเนาะผู้โดยสารขึ้นลงขบวนรถนะคะบรรยากาศค่ะ ลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะตื่นเช้ามาให้ยิ้มเช้ามากินอาหารเช้าด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีการเดินทางวันละนิดวันละหน่อยก็ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นได้นะคะบา,บายๆน้องเก๊กหวยค่ะ